ครับแม่ลูกกันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ยแม่ดำลูก ขาวพี่น้องเนาะลูกนวลนวลมาคืองามแต่สาย แม่นี่กัดหรือเล่เหรอ
กัดครับ
กัดแม่กัดลูกนี่เล่เนาะเล่ลูกเล่แม่ลูกเปิดไว้จังไหนแม่ลูก
30,000
31,000 31,000 สองตัวเด้พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่คือกันตัวนี้ เนาะลูกแม่งามๆพี่น้องเนาะกัดเล่ สายพันธุ์เนื้อโดยตรง 30,000 กับ 1,000 สองตัวเด้พี่น้องเนาะอันนี้คือสายกัดกับสายเล่แม่ลูกงามๆพี่น้องลูกเพิ่นให้ลูกดีครับแม่พันธุ์ตัวนี้พี่น้องเนาะเป็นสายเนื้อสายขุนเอาไปต่อยอดเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามมาเลยพี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเสาร์มื้อนี้คึกคักพี่น้องเนาะขายงัวแถบบ้านท่านเพิ่นว่าเนาะคนมาซื้อมาขายเยอะเลยพี่น้องเนาะซื้องัวกันดีพี่น้องช่วงนี้ราคากำลังขยับเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะสายเลี้ยงสายสวยงามเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ้านสว่างงัวงามมา เปิดราคาทุกสายเลยพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อเอาทุกสายให้พี่น้องรับชมกันเนาะผู้ใดสนใจอยากเอางัวไปเลี้ยงอยากเอางัวไปต่อยอด ก็ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะขอให้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่ง พี่น้องอยู่ทางใดคอมเมนต์กันมาเด้อพี่น้องเนาะรับชมช่องบ้านสว่างงัวงามเฮาอยู่ทางใดฟ้าฝนเป็นจังไดพี่น้องแต่ตลาดนัดยโสธรช่วงนี้ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเนาะฝนลงเม็ดบักใหญ่แล้วพี่น้องเนาะ งัวใหญ่ของหอยบ่ครับนี่
ฮะ
แม่นบ่แม่นของหอยบ่
ฮะ
แม่นของหอยบ่นี่
แม่นจ้ะ
เปิดไว้จังไดครับผม
หนูเปิดไว้49จ้ะ
49,000เป็นเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงก็ได้พี่น้องเนาะบักใหญ่เป็นผูหยอกใหญ่สายพันหน้า เข้มเลยพี่น้องเนาะเป็นโบ๊ทเต็มพิกัดเลยพี่น้องท้ายสูงอยู่ประมาณ155บวกลบสายใดหูสายเพิ่นบ่ฮือ บ่ฮู้เนาะแต่ว่าใหญ่เนาะเป็นบักผู้ใหญ่49เพิ่นเปิดไว้ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องเนาะพอคอกพอขายพอคุ้มฝูงสายพัฒนาบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ49เพิ่นเปิดไว้ได้มาหลายบ่ครับมื้อนี้
ฮะ
ได้มาหลายบ่
ได้มาตัวเดียวน่ะ
ตัวเดียวนี่แหละเนาะแขน49เนาะมันเต็มรถตัวเดียวก็เต็มรถอะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้พอพันธุ์ในช่วงที่ราคาวัว ผสมมันแพงเอาตัวนี้ไปตอบโจทย์เลยพี่น้องเนาะ49เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
088 ค่ะ
088
695
695
2158
2158เพิ่นมาจากไสเหรอ
ป้าติ๋วค่ะ
ปาติวเนาะปาติวยโสธรบักใหญ่49เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันๆครับผมเปิดชิปกับงัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่นี่พี่น้องเนาะเพิ่นแยกลูกมาบ่พี่น้องเนาะแม่นี่พี่น้องเนาะมาขออนุญาตเพิ่น เป็นแม่แยกลูกมา ขออนุญาตครับผมตัวนี้เปิดไว้จักบาท ใช่ก่อนครับ 14,500 โอ้ 24,500 ขออภัยพี่น้อง 24,500 เป็นแม่แยกลูกเนาะลูกเนาะแม่แยกลูกมาพี่น้องเป็นสายเลี้ยงก็ได้พี่น้องเนาะเอาเป็นสายเนื้อก็ได้ 24,000 กับ 500ท้ายสูงอยู่ประมาณ150บวกลบน้ำไตดีแข้งขาดียังสดๆอยู่พี่น้องน่าจะ หรือแม่สาวบ่ฮือ แยกลูกหรือแม่สาวเดี๋ยวผมเบิ่งคักๆพี่น้องเนาะน่าจะเป็น แม่แยกลูกแล้วพี่น้องเนาะน่าจะลูกหนึ่งสดๆอยู่พี่น้องเนาะ 24,500 ได้มาตัวเดียวบ่ลูก โอ้อยู่ทางผุดน้ำเนาะอ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ตัวนี้ขออนุญาตครับ ขออนุญาตเบอร์โทร 063 448 1086เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดแม่นี่แยกลูกมา 24,500 เพิ่นเปิดไว้งามของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นยังสดๆอยู่พี่น้องเนาะแยกลูกเพิ่งแยกลูกแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งทรงเพิ่นงามของเพิ่นอยู่พี่น้อง 24,500 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์เพิ่นฝากไว้ต่อรองได้ อ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม อย่างตอนเนาะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย สายเนื้อสายขุนสายเลี่ยงมีวัตถุสายนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ยาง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  ลุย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  ไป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  อุ้ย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 แม่ลูกกันลูกขึ้นยางแนวนี้เนาะ
มากถอยหลังนะ
มากถอยหลังว่าสั่น แม่ลูกจักบาทแล้วเพิ่นเปิดไว้
แม่ลูกมัน18
18,000น่ะ สองตัวน่ะปาดแม่ลูกลูกแม่อีก18เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้ยแม่บักใหญ่ลูกสาวงามพร้อมพี่น้อง48,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ งัวเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง18ได้พี่น้องราคานี่โอ้สุดยอดสุดยอด ห่วย ผู้จูงเพิ่นสิขายน้ำอยู่บ่ 18โอ้ยขายล่ะอุ้ยมันขายไปล่ะ
ขายแล้วขายแล้วขายแล้ว ผมละซื้อครับ
โอ้บ่ซื้อได้ถือแต่บุ้ยดีใจด้วย18ติ
ทั้งซื้อทั้งบีบข้อด้วย
อู้ โอ้บ่
มาขายให้ก็ตี
โอ้สุดยอดสุดยอด18ก็ย้อนเว้ยอ่ะนี่คือราคาง่วงหมดเลยเนาะพี่น้องอันนี้แม่ลูกกันบ่ตัวนี้พี่น้องเนาะ อ่ะแม่ลูกกันบ่นอนนี่ สีคือกันแม่ลูก อันนี้แม่สาวนี่พี่น้องเนาะเป็นแม่สาว อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะแม่สาวบ่ครับนี่
เออแม่สาว
เปิดไว้จักบาทครับผม
เปิดไว้24
24,000 เป็นแม่สาวสายเลี่ยงก็ได้พี่น้องเนาะเนื้อหนังตนโตมาเต็มท้ายสูงอยู่145บวกลบตัวนี้24ตัวนี้จักบาทครับ29ตัวนี้ไปสายเนื้อได้พี่น้องเนาะแยกลูกมาไปสายเนื้อได้29เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะเปิดให้ต่อรองอ่ะ นี่คือราคางัวผมสำรวจให้พ่อพี่น้องรับชม24 29เพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องอันราคางัวบ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
บอครับ
โอ้บอเนาะเพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นสายเลี้ยงก็ได้สายเนื้อก็ได้เนาะมาเบิ่งสายเลี้ยงอีกตัวนึงพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังมาต่อรองเป็นแม่สาวหัวโล้นโลนแต่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเนาะแม่สาวเพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเนาะเป็นสายเลี้ยงได้เลยพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองอยู่เพิ่นกำลังเบิ่งนำ เวียดกำลังเบิ่งพี่น้องเนาะ เวียด เพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> เฮาอยากได้เท่าใด
ห้อง29,500
เพิ่นให้เท่าใดแล้ว
คนให้6,500 ก็มีให้ 2,500ก็มี
โอ้ 295เพิ่นเปิดไว้เป็นสายพัฒนาเด้อพี่น้องเนาะ
ให้ 6ให้3,500ก็มีให้6,500ก็มี
โอ้บ่ทันถึงเนาะบ่ทันถึงเวียดนามให้บ่ทันถึงเพิ่นแยกลูกเด้เนาะเฮาจะได้ลูกแล้วเนาะ
บอครับว่าสาวครับว่าสาว
สาวอยู่โอ้สาวอยู่เด้อพี่น้องเป็นแม่สาว
สาวสวยสาวสวย
สาวสวยพร้อม295เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอ้า
ต่อได้
เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
ให้ได้เลยครับ
เอาขออนุญาตครับผม
062
062
0633
0633
169
169มาจากไสคือ
ราศีสไลด์
ราศีสไลด์ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
งัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง 29,000 เป็นแม่สาวพร้อมผสมเอาไปผสมต่อยอดได้เลยพี่น้องขอบคุณหลายๆให้มันครับผม อย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว เยอะอยู่เด้พี่น้องเนาะงัวเยอะอยู่ซื้อขายกันดีอยู่พี่น้องเนาะ
เฮ้ย ลูกไอ้ใต้สอง มีแต่ขาดทุนขายถึง
โอ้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 งัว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  อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายนำผมกะ พาพี่พาน้องออกเลาะออกชมเนาะพี่น้องเนาะ อย่างมาทางพี่น้องเนาะมาเบิ่ง มาทางพี่น้องเนาะ แม่ลูกลูกสาวงามพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังไปต่อรองอู้ลูกสาวมาคือตันงามพี่น้องเนาะพูดนะลูกสาวงามงามพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังมาต่อรอง งามครับแม่ลูกลูกสาวงาม แม่ลูก
เพิ่นจะให้3,000
<laughs> 14 13เป็น27อ่ะเพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรอง นี่คือการต่อรองพี่น้องเนาะเป็นการต่อรองงัวสายเลี้ยงได้พี่น้องตัวนี้สายเลี้ยงได้ แม่ลูกเอ้า แม่กำลังเป็นสัตว์ <laughs> มาตันดีแท้คือจ่ายลูกดีแท้ งัวซ้ำหนึ่งพี่น้องเนาะ บ้านๆแต่ว่าจ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้องเนาะพูดนะ นี่เพิ่นกำลังมาต่อรอง โอเคเลยพี่น้องเนาะ
นี่สิมี100 200อยู่
<laughs> เวียด
นี่มันโฮมไปเลย
<laughs> เพิ่นกำลังซื้อขายกันพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังซื้อขาย ลูก13แม่14แม่นบ่
ฮะ
เมื่อ
ไปว่าจะบาทเท่ากับพ่อ
อ่ะเบิ่งการต่อรองหอยเวียด ให้10,000เท่าไหร่ถอยมาถอยมาถอยมาพี่น้องเนาะ ถอยหนีจากรถอ่ะถอยหนีจากรถ
คนให้ไว้แล้วเนี่ย2,000 2,500เลย เดี๋ยวให้2,500ดิ
ซื้อตัวลูกมันบ่
ครับ
เป็นซื้อตัวลูกมัน ให้เท่าไหร่13,200ได้อยู่ป่ะให้เพิ่นอยู่ป่ะโอเค
ให้เด้อเอาคอกไหนพี่
13,200โอ้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ
รถ ขึ้นรถบ่
ขอค่า
คอค่าโอ้นี่
โอ้ฟอกห้า โนห้าโนห้าโอเค อ่ะ13,200เพิ่นได้เหลือแม่อยู่14บ่บาทนี่
บอกเพี่2,000ดีพอมันขายไปเลย
<laughs>
บ่เดี๋ยว ให้3,500ขายไป
13,500อ่ะ
บ่บอกเพี่ให้2,000นี่ผมมันขายบ่ได้
เวียดเพิ่นสิต่ออีกได้ดิเวียดเพิ่นกำลังสิต่อ แม่มันเหลืออยู่13 14แต่ว่าเพิ่นลดลงมา13,500แล้ว อ่ะตัวนี้พี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง12 13,200โอ้ราคาใส่ได้เลยพี่น้องเนาะราคาดีพอสมควรเลยพี่น้องเนาะ ราคาดีพอสมควรเลยพี่น้องเนาะ
มันรุดบ่ได้ขาย2,000ขาย
อ่ะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรไปเบิ่งแม่เล่พี่น้องเนาะบนบ่ได้เปิดงัวเล่จักเทื่อพี่น้องมาถามเพิ่น ขออนุญาตครับแม่ลูกกันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ยแม่ดำลูก ขาวพี่น้องเนาะลูกนวลนวลมาคืองามแต่สาย แม่นี่กัดหรือเล่ฮะ
กัดครับ
กัดแม่กัดลูกนี่เล่เนาะเล่ลูกเล่แม่ลูกเปิดไว้จังไดแม่ลูก
30,000
31,000 31,000 สองตัวดิพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่คือกันตัวนี้ เนาะลูกแม่งามๆพี่น้องเนาะกัดเล่ สายพันธุ์เนื้อโดยตรง30,000กับ1,000 สองตัวดิพี่น้องเนาะอันนี้คือสายกัดกับสายเล่แม่ลูกงามๆพี่น้องลูกเพิ่นให้ลูกดีครับแม่พันธุ์ตัวนี้พี่น้องเนาะเป็นสายเนื้อสายขุนเอาไปต่อยอดเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
ครับ 091
091
831
831
7405
7405ผู้ใดอยากได้งัวเอาไปเลี้ยงสายเนื้อนี่ ตอบโจทย์ได้เลยโคมนี่พี่น้องเนาะแม่ลูกแม่กัดลูกเล่30,000กับ1,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งบรรยากาศอันนี้ก็แม่ลูกกันบ่นี่เนาะ แม่ลูกบ่ครับนี่เปิดไว้จักบาทเปิดไว้จัก
26,000
26,000ลูกแรกเนาะงัวลูกแรกพี่น้องทายสูงอยู่145ลูกสาวเด้เนาะ ลูกสาวพี่น้องเนาะ26,000เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกสาวแดงจึงคืงแม่ออกเม็ดกับเปลือกเหนียวแน่แต่ว่าหัวตาลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องเนาะมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นคักๆพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นโอ้สีแดงเลยพี่น้องเนาะแข้งขาตนโตดีเบิดลูกสาวเพิ่นพี่น้อง26,000แม่ลูกสวยๆพี่น้องเนาะแม่สดๆลูกแรกลูกสาวงาม เพิ่นมาจากไสฮือ
จากแค่นใหญ่ครับ
แค้นใหญ่เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 063
6 4
1646
772
772มาจากดงแค้นใหญ่ค่ำเกินแก้วยโสธรเอา26เพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะ อุ้ยแม่สาวตัวนี้ บามันดำบ่เฮ้ออุ้ยบามันดำพี่น้องเนาะ งามๆดำมืดเลยพี่น้องเนาะวัวดำผู้ใด ถามบอกผมว่าให้ทายงัวดำตัวนี้เป็นบามันดำพี่น้องเนาะสีน้ำทายเพิ่นสิจูงไปใส่ละ <laughs> อุ้ยเพิ่นจูงไปใส่พี่น้องเนาะเป็นงัวดำใหญ่พี่น้องเนาะสายพัฒนาบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะถ้านำทายเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะ <laughs> นำมาขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะขออนุญาตถ่ายทำเปิดไว้จังไหนครับ
เปิดไว้ 28,500 ครับผม
28,500เป็นบามันเลยเนาะ
ครับ
บามันดำพี่น้องเอ้ยหัวตาเห็นพี่น้องเนาะดำมืดเลยพี่น้องเนาะสีออกเข้มมากเลยพี่น้องเนาะเป็นบามัน อ่ะพี่น้องเนาะสายพัฒนาเขาแต่งให้เรียบร้อยพี่น้องเนาะอุ้ยราคากระหนาต่อรองพี่น้องแม่สาวท้ายสูงอยู่150บวกลบน้ำไต้แข้งขาดีเบิด อู้ทบทวนราคากันนะ
28,500
28,500 285พี่น้องเนาะเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ ลูกออกมาจากสีใดพี่น้องมืดเลยพี่น้องเนาะเอาใส่พอดังๆอันนี้สายหูสายเพิ่นบอก
เป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้าน
แจ็คพอต100 ล้านพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดแม่พันธุ์285เบิ่งคักๆพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
061 ครับ
061
151
156
151
151
5761
5761ผู้ใดสนใจเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สีดำมืดพี่น้องเนาะรับรองสีลูกออกมานี่ไม่ต่างเลยพี่น้องเนาะลูกแจ็คพอต100 ล้านนี่พี่น้องตัวนี้แจ็คพอตเพิ่นพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอด285เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดผู้ใดใหญ่งามอ่ะ เบิ่งบรรยากาศเอาขอบคุณหลายๆครับผม มันหมานครับผมอ่ะงานต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายวัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้ามื้อนี้พี่น้องเนาะถือว่าคึกคักแห้งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ บรรยากาศยาวๆมึงหันนี่เห็นแม่ลูกตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ อ่ะผมว่าสิไปหาแม่ลูกอ่ะ เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้น้อยเขาจักบาทเท่านี่13เนาะ13,000ผู้น้อยตั้นตันแขนแขนพี่น้องเนาะสายพัฒนาลูกพ่อดังแน่นอน โอ้ลูกพ่อดังเลยนี่เบิ้งหนาหนาหย่นๆต่อรองได้13เพิ่นเปิดไว้พี่น้องหูเชื่องๆเนาะเอาไปเลี้ยงเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ก็ยังได้พี่น้องเนื้อหนังเพิ่นดี13เพิ่นเปิดไว้อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น โอเคโอเคครับผมอันนี้13เนาะ โอ้ตัวนั้นอีกเนาะโอเคครับผมอ่ะตัวนี้13ตัวนี้จักบาทตัวนี้น่าจะ2เปิดจักบาทครับตัวนี้ของเฮา
18,000
18,000อันนี้ สายเนื้อเอาไปต่อยอดสายขุนเนาะสายขุน18เพิ่นเปิดไว้ตัวนั้น13ตัวนี้18เพิ่นเปิดไว้2ตัวเพิ่นได้ผู้น้อยตัวนี้17โอ้ตัวนี้กระเด็ดพี่น้องเนาะตัวนี้หล่อเลย17อนาคตพ่อพันธุ์ได้หล่อๆเนาะเขาธรรมชาติเลยเนาะโลนธรรมชาติเลยพี่น้องเนาะตัวนี้เบิ้งตาไทยตะวางามเลยพี่น้อง17 18 13โอเคเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 080
440
440
7308
7308 3รอ3หนุ่ม3มุมเพิ่น13 18 17โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม บ้านสว่าง งัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องน้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องน้องขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ